What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวรองเท้า Air Jordan 1 นะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ กับรุ่นนี้เลยนะครับ Jordan 1 Prototype นั่นเองนะครับ นี่สีสันเป็นไง blocking ใช้ได้เลยนะครับ รองเท้าคู่นี้นะครับ ต้องขอขอบคุณร้าน God M Kicks ไว้ก่อนเลยนะครับ ที่ส่งรองเท้า Air Jordan 1 Prototype คู่นี้มาให้ผมได้รีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ชัดๆเลยแบบนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูรีวิวในวันนี้นะครับ อยากจะให้ทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปเยอะๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กดติดตาม อยากจะให้ทุกคนลงไปเลื่อนลงไปกด subscribe ติดตามช่องของ KER WU ด้วยนะครับ เพราะว่าช่องของ KER WU นะครับ เราจะอัพคลิปนะครับ ทุกอาทิตย์เลยอาทิตย์หนึ่งไม่ต่ำกว่า 2-3 คลิปนะครับ แล้วก็ยังมีไลฟ์เรื่องเล่าเท้านี้นะครับ ทุกวันพุธ 2 ทุ่มเป็นต้นไปนะฮะ ช่องของผมนะครับตั้งใจจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ sneaker streetwear แฟชั่นให้เพื่อนๆได้ตามกันทุกอาทิตย์เลยนะครับ อยากจะให้ทุกคนติดตามไว้ดีๆเลย ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มดูรีวิวในวันนี้กันเลย let's go ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาเริ่มดูจากกล่องรองเท้าของ Jordan 1 Prototype ก่อนนะฮะ คือกล่องมันสวยงามมากๆนะครับ ดูฝากล่องนะ ฝากล่องประกอบไปด้วยสีฟ้าและสีน้ำเงินนะครับ โลโก้ Nike Swoosh นะครับ มีการเล่น detail นะครับ ก็คือสีส้มตรงนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นรอยปะนะครับ รูป Nike อีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่ ส่วนตัวกล่องครับจะเป็นกล่องสีครีมนะครับ โลโก้สีส้มแบบนี้นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะฮะ นี่ และมันก็ยังล้อไปกับตัวรองเท้าด้วยครับ ดีไซน์ต่างๆ บนตัวกล่องนะครับ นี่เป็นไง พิเศษสุดๆแล้วนะฮะ detail มันมีอยู่นะครับ สวยงามจริงๆ กล่องนี้ ราคาป้ายของคู่นี้นะครับ แปลกนิดนึงนะครับ ราคาแพงกว่าป้ายปกติ 300 บาทนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 6,100 บาทนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นการทดลองปรับราคาของ Jordan 1 ในปีถัดๆไปหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจเนาะ Colorway ของคู่นี้เนี่ยบนตัวกล่องนะครับ เขียนเอาไว้ว่าเป็น White Orange Multicolor นะครับ ก็คือมันก็เป็น Multicolor จริงๆนะครับ เพราะดีไซน์มานะครับ มีสีขาว สีดำนะครับ สีเทา สีน้ำเงิน สีฟ้า แล้วก็มีการหยอดสีส้มนะครับ ตามจุดเล็กๆ บริเวณต่างๆ แบบนี้นะครับ เรามาเริ่มเจาะลึก detail บนตัวรองเท้าคู่นี้กันเลยนะครับ มาเริ่มจากบริเวณ upper กันก่อนนะฮะ upper เนี่ยให้ material มาก็เป็นหนังหลายชนิดนะครับ มีทั้งหนังกลับนะครับ นี่สีเทา สีเทาครีมๆนะครับ หนังกลับ สีฟ้าตรงนี้พาสเทลก็เป็นหนังกลับนะครับ ส่วนสีขาว สีดำนะฮะ สีน้ำเงินตรงนี้เป็นหนังเรียบ แล้วก็มีอีกจุดเด่นหนึ่งนะครับ ก็คือตัวบริเวณ Y shape ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ผ่าบริเวณ swoosh ตรงนี้ Y shape ตรงนี้เนี่ย ทุกคนจะเห็นเป็น หนังเงินนะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุ 3M Reflective นะครับ ก็จะสะท้อนแสงแฟลชนะครับ เวลาถ่ายรูปเนี่ย ตรงนี้ก็จะสะท้อนเป็นสีขาวออกมานะครับ ก็เป็นอีก detail หนึ่งที่ทำให้รองเท้าคู่นี้ pop up มากๆนะครับ มาเริ่มจาก toe box กันก่อนนะฮะ toe box จะได้เป็น toe box สีขาวนะครับ แล้วก็ล้อมไปด้วย toe cap นะครับ สีเทาแบบนี้นะครับ ด้วยหนังกลับเลย แต่ก็จะมีอีก detail หนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ทุกคนให้สังเกตนะครับ บริเวณ toe cap นะครับ จะมีขอบ 3M Reflective นะครับ ตีอยู่เงินเงินนะครับเวลาโดนแสงแฟลชเนี่ยก็จะเป็นขึ้นเป็นขอบสีขาวตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นอีก detail หนึ่งที่ซ่อนอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีเล่น mini swoosh นะครับ ปักไว้ตรงนี้เลยด้ายสีส้มนะครับ บน toe box area นะครับ เจ๋งมาก ๆ เลยก็เป็น detail ที่ทำให้แบบว่าคู่นี้ดูสนุกสนานมากขึ้นนะครับ มาดูต่อที่ด้านข้าง mid panel นะครับ จะได้หนังตรงนี้นะฮะสีขาวนะครับ แล้วก็ swoosh สีดำแบบนี้นะฮะ eyelet เนี่ยก็จะมาจาก toe box เลยเนาะสีเทาแบบนี้ครับหนังกลับก็ขึ้นมาจุดร้อยเชือกรองเท้าก็เป็นสีเทาแบบนี้นะครับ แต่ก็จะไปตัดกับตัวหนังกลับสีฟ้าด้านบนนะครับ ที่เป็น ankle strap นะครับ พร้อมกับ wing logo ที่เป็นสีดำแบบนี้เนาะ collar นะครับจะได้เป็นหนังสีน้ำเงินนะครับ ก็เป็นโทนสีน้ำเงินที่ตัดกับสีฟ้าบริเวณ ankle strap ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็ลงมาที่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างตรงข้อเท้าเนี่ย ด้านหลังก็จะได้เป็น heel counter นะครับ หนังสีดำเลยฮะ เป็นวัสดุเดียวกับตัว swoosh นะครับ แล้วก็ detail ตรงนี้ก็คือบริเวณ swoosh กับ heel counter เนี่ยจะเล่นด้ายสีขาวนะครับ นี่ถ้าเกิดทุกคนสังเกตดีๆ ก็จะเป็นด้ายขอบสีขาวนะครับ ที่อยู่บนบริเวณ swoosh ตรงนี้นะฮะ นี่ heel counter เหมือนกันนะครับนี่เป็นไงฮะ แล้วก็อย่างที่บอกครับตัว Y shape ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นหนัง 3M reflective นะครับ แล้วก็มีการเดินด้ายสีชมพูตรงนี้นะครับนี่ฮะหยอดสีได้แบบน่าสนใจมากๆนะครับอ่ะฮะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเหตุผลที่ทำให้ราคาป้ายคู่นี้เพิ่มขึ้นจากเดิม 300 บาทหรือเปล่านะครับ ก็คือการให้เชือกรองเท้านะครับให้มาเยอะมากๆนะครับพอๆกับวัสดุที่ให้มาบนตัวรองเท้าคู่นี้เลยนะฮะนี่ฮะเชือกรองเท้าที่ติดมาเนี่ยเป็นสีดำใช่ไหมครับนี่ตรงนี้เป็นเชือกแบนสีดำนะครับ และก็ยังแถมเชือกรองเท้าอีก 3 สีนะครับนี่ 3 คู่สีเลยมีสีส้มนะครับ สีขาวแบบนี้นะฮะแล้วก็สีน้ำเงินนะฮะ แถมมา 3 เส้นเลยอะ แถมแบบจุๆไปเลยนะครับ ก็ลองดูเนาะใครได้ไปก็ลองเปลี่ยนดูนะครับว่าชอบแบบไหนนะครับ เพราะว่าทุกสีเนี่ยมันก็มีสีบนตัว upper อยู่แล้วนะครับ มันเข้ากันได้ทุกสีจริงๆนะครับ มาดูต่อกันที่ลิ้นรองเท้านะครับ ลิ้นรองเท้าจะได้เป็นลิ้นไนลอนสีดำนะครับมาฟังเสียง นี่เป็นลิ้นที่หลายๆ สาย OG ชอบกันนะฮะแล้วก็ได้ tag ไนลอนสีดำนะครับ โลโก้ Nike Swoosh สีส้มแบบนี้นะครับ นี่ตัดแบบนี้เลยสวยงามมากๆครับ sock liner นะครับ ขอบด้านในตัวรองเท้าได้เป็นสีดำนะครับ ก็ดูดุดันสักทีเดียว ส่วน insole นะครับจะได้เป็น insole สีน้ำเงินแบบนี้นะครับ พร้อมกับโลโก้สกรีนนะครับ สีส้มแบบนี้นะฮะถือผิดด้านโทษทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ insole มาดูต่อที่พื้นรองเท้านะครับ midsole จะได้เป็น midsole ยางสีขาวนะครับ เดินด้ายสีขาวนะครับนี่ แบบนี้เลยคลาสสิกนะครับพร้อมกับพื้นรองเท้าที่เป็นพื้นยางสีดำแบบนี้นะครับดำล้วนเลยนี่สวยงามมากๆนะครับคู่นี้บอกเลยฮะและยังมีอีก detail หนึ่งที่เป็นจุดเด่นของรองเท้าคู่นี้นะครับ Air Jordan 1 Prototype นะครับให้สังเกตบริเวณ collar นะครับตรงข้อเท้าตรงนี้นะครับทุกคนจะเห็นรอยปะครับปะแบบนี้เลยเนี่ยครับตรงสีน้ำเงินบนบริเวณนี้นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับปะแบบนี้ หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าคู่นี้เนี่ยทาง Nike นะครับจงใจให้เรานะครับใช้กรรไกรนะครับตัดข้อได้เลยนะครับใครที่ต้องการอยากจะตัดออกก็ตัดได้เลยครับบริเวณที่เป็นสีน้ำเงินสีฟ้าเนี่ยตัดออกไปเลยนะครับเราก็จะได้รองเท้าที่เหลือแค่ colorway เหลือแค่สีเทาขาวดำนะครับเหลือแค่นี้เนาะนะฮะแต่คำแนะนำของผมนะครับคือ ไหนๆเราก็ซื้อ high มาแล้วอะราคาเราก็จ่ายแบบราคา high แล้วทำไมเราต้องไปตัด ให้มันเป็นข้อ low นะครับก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่รู้ว่ากิมมิกนี้มันใช้ได้หรือเปล่าแต่ช่องนอกนะครับช่องต่างประเทศที่ผมตามเนี่ยเขาก็เริ่มตัดกันแล้วแล้วผมบอกเลยว่าอย่าตัดเลยนะครับมันไม่สวยนะเพราะตัดออกมาเนี่ยมันจะมีโฟมที่อยู่บนบริเวณด้านซับในของรองเท้านะเป็นสีส้มแล้วมันหนามากๆแล้วทำให้รองเท้าคู่นี้ดูน่าเกลียดดูไม่ดีเลยผมไม่ชอบเลยนะครับคำแนะนำของผมคืออย่าตัดเลยนะครับไหนๆเราก็ซื้อ high มาแล้วอะเราจะตัด low ทำไมเราไม่เอาเงินไปซื้อ low เลยใช่ไหมคือเราได้ high แล้วเราก็ใส่ high ไปเลยนะครับผมว่าแบบนี้มัน make sense กว่านะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะตัดจริงๆนะฮะผมบอกเลยว่ามันมีวิธีนะครับก็คือให้ช่าง custom เนี่ยติดซิปนะครับคือเราก็สามารถถอดซิปได้แล้วก็มาใส่ได้โดยที่แบบว่าเฮ้ยเราจะตัดแล้วทิ้งไปเลยเหรอ 6,100 บาทตัดปุ๊บ <laughs> โยนทิ้งไปเพื่ออะไรครับไม่เข้าใจนะครับคำแนะนำของผมคืออย่าตัดเลยแล้วกันนะฮะต่อมานะครับคำแนะนำในการเลือกไซส์ Air Jordan 1 High นะครับเราสามารถเทียบไซส์ กับรองเท้ารุ่นอื่นๆของ Air Jordan 1 ได้นะครับใครที่เคยใส่ mid ใครที่เคยใส่ low นะครับใส่ไซส์ไหนก็สามารถไปที่ตรงไซส์ได้เลยนะครับผมAir Jordan 1 High เลือกไซส์ไม่ยากนะครับไปที่ True to Size เรื่องสุดท้ายนะครับเรื่องของราคากับคุณภาพนะครับคุณภาพผมบอกเลยว่า 10 10 ไม่หักเลยนะครับลูกเล่นเยอะมากๆเยอะมากๆจริงครับสีวัสดุนะครับดีไซน์ตัวกล่องนะครับโอ้โหใส่แล้วแบบขึ้นเข้าข้อจริงๆนะครับและราคา resale ของคู่นี้นะบอกเลยว่าเท่ากับราคาป้ายนะครับบางเจ้าปล่อยต่ำกว่าป้ายนะครับ ใครที่กำลังมองหารองเท้า Air Jordan 1 High คู่แรกที่อยากจะเข้ามาลองเล่นรุ่นนี้นะครับนี่ไปที่คู่นี้ได้เลยครับ 10 10 ไม่หักนะครับคุ้มค่ามากๆเนาะและนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดของวันนี้นะครับกับตัว Air Jordan 1 High Prototype นะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้าเกิดทุกคนชอบดูคลิปเกี่ยวกับรีวิวรองเท้า sneaker streetwear แฟชั่นนะครับกดติดตามไว้ได้นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนมาให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในช่อง KER WU นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป Peace out.